สวัสดีครับ เคเองนะครับพอดีช่วงนี้ก็เพิ่งสอบ midterm ผ่านไปนะครับเพิ่งสอบเสร็จหมดเลย ก็ช่วงนี้ก็ว่างหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาทำคลิปอะไรสนุกสนุกทำหน่อยจำไดกิได้ไหมครับ ที่ตัดผมให้เคถ้าใครตามใน Facebook ก็จะรู้ว่าไดกิคือใคร เป็นคนญี่ปุ่นนะครับมาจากโอซาก้าเป็นคนอารมณ์ดี วันนี้ก็เลยอยากให้ไดกิมาเล่นเกมอะไรด้วยนิดหน่อย
สวัสดีครับไดเกียงครับ
วันนี้ก็จะมาเล่นเกมเกมหนึ่งกับไดกินะครับ ตอนนี้เรามีปากกาแท่งหนึ่งแล้วก็มีโทรศัพท์นะครับ ใครเคยเล่นเกมนี้บ้างแบบเขาบอกกันว่าเขียนปากกาเนี่ย ตรงแขนส่วนไหนของเราก็ได้ เราใช้ไอ้ flashlight ส่องอะแล้วมันจะช็อตแล้วก็จะเจ็บมากแล้วก็จะร้อนๆ วันนี้ก็จะมาพิสูจน์ดูนะครับว่ามันได้ผลจริงไหมมันเจ็บจริงไหม right ไดกิ <laughs> ก่อนอื่นก็อยากจะเขียนที่ที่เราต้องโดนเลยนะครับ ว่าจะโดนที่ไหนบ้าง แขนละกัน แคบ ต้นขาอ่อนแล้วกัน เอว ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ 4 อัน เดี๋ยวก็จะเอามาสลับแล้วคราวนี้ให้เลือกนะว่าใครจะโดนที่ไหนบ้าง ผมจะให้ไดกิเลือกก่อนนะว่าไดกิมันอยากได้ใบไหนไดกิ choose one โอเค here
On.
ที่แรกนะครับ เดี๋ยวจะทำที่แขน
Okay.
โอเค โทรศัพท์พร้อมนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็เข้าไปที่กล้องแล้วก็ตั้งเซตเป็นถ่ายแบบมีแฟลชนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าเกิดอะไรขึ้น เอาไอ้ตรงแฟลชอะให้ไปโดนตรงแขนไดกิ
Oh, I'm so scary. So scary.
One, two, three. Does it hurt? <laughs> ไดกิผ่านไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็ตาผม เอวครับ Just do it.
Oh dear.
So scared. Go, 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 go.
Okay. Okay.
Oh my god.
Okay. <laughs> Is it hard?
<laughs> รอบสองนะครับ อย่างแดง ผมบอกมันว่ามันไม่เจ็บเรื่องจริงมันแสบมาก เอาคืน ต้องเอาคืน แบบนี้ต้องเอาคืน ต้องเอาคืน มันฟังไม่ออกไม่เป็นไร ผมไม่เชื่อมันอ่ะ มันจะเจ็บได้ไงเนี่ย Try again, okay? ไดกิ Ready?
Mm-hmm.
ไดกิ I'm ready.
Okay.
เขียนมาเลย
Okay.
โอเค ใครที่คิดว่าไม่เจ็บดูไว้เลยนะครับ ไปลองกันที่บ้านได้เลยถ้าไม่เชื่อ สาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าลองจินตนาการดูว่าเนี่ยมีอิเล็กตรอนจากหมึกดำที่เขียนไป จะมีอิเล็กตรอนอยู่มากมายอยู่ตรงนี้ และคราวนี้เราใช้โทรศัพท์กดถ่ายรูปจากแล้วก็มีแสงไฟจาก flashlight เข้ามาครับ มาโดนในพวกนี้จากนั้นแสงไฟที่ออกมาจากโทรศัพท์ครับ ก็ให้เป็นพลังงานขึ้นมา <laughs> จากนั้นนะ <laughs> roommate มันเกรียนอะ <laughs> จากนั้นแสงไฟจากโทรศัพท์ก็ให้พลังงานกับพวกอิเล็กตรอนตัวเนี้ยครับ ก็เกิดเป็นกระแสไฟฟ้าขึ้นมา กระแสไฟฟ้านั้นก็เลยทำให้รู้สึกช็อตที่ผิวหนังของเรานั่นเอง ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็บอกกันได้นะครับ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลย ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้ เดี๋ยวผมคิดจะทำวิดีโอท่องเที่ยวไปที่ต่างๆอะไรเงี้ยครับ หรือว่าทำวิดีโอแกล้งไดกิดี ก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับ หรือว่าจะให้ทำวิดีโอแบบไหนก็ลองพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ